สองหนึ่งค่ะ
วันนี้เป็นเขาเรียกว่าเปิดตัว brand ambassador คนแรก
เขาเรียกว่าเป็นเอ่อ smoothie admirer
เออ
เออ เป็น friend of OhJuice อะค่ะตอนนี้
อะไรแบบแล้วแต่จะเรียกเลย เอาที่สะดวกเลยเอาที่สะดวกเลยเออค่ะ
อะฮะ แต่แม่มาพร้อมสูตรใหม่
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็จริง ๆ ต้องเกริ่นให้ฟังว่าคือเป็นคนชอบทานสมูทตี้อยู่แล้ว แล้วก็ก็จะหาทานไปเรื่อยเนาะทั้งปั่นเองแล้วก็แบบว่าไปลองตามร้านนู้นร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จน OhJuice มาเปิด เราก็ตามกระแสใน
โซเชียลอืม
ในโซเชียลในอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ลองลองมาทานก็รู้สึกว่าเออทำถึงสุดอ่าทำถึงที่สุดทั้งในเรื่องของ
เออ
ingredient รสชาติที่เข้มข้นอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างจะทานบ่อยแล้วทีนี้ก็เอ่อทาง OhJuice ทางคุณเบนเขาก็คงคงเห็น
อา
อ่าว่าแบบเออเราแบบ
เราอิน เราอิน
เออเราอินอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยลองชวนมาว่า
อืม
เอ้ยลองมาทำสมูทตี้ด้วยกันไหมอะไรเงี้ยคิดเป็นเป็นเมนูของชมขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะ
เออแล้วตัวเมนูนี้คือทำไมต้องเป็นเชอร์รี่พี่ชม เพราะอะไร ชอบส่วนตัวหรือว่า
ก็จริงๆชมมันก็ต้องดูจากเมนูเดิมที่เขามีอยู่อะไรเงี้ยชมก็อยากได้อะไรที่มันใหม่แล้วมันก็ยังไม่ได้ไม่ได้มีอยู่อะไรก็อยากได้รสชาติที่มันแปลกใหม่แล้วเราก็คิดถึงเชอร์รี่ขึ้นมาเพราะว่าก็เป็นคนชอบเชอร์รี่นะ
อืม ค่ะ อืม อา
แล้วก็ไม่ค่อยมีที่ไหนทำ
ค่ะ
อ่าน้ำเชอร์เป็นเป็นสมูทตี้เชอร์รี่อะไรเงี้ยแล้วก็เออคิดว่าน่าจะเป็นรสชาติที่คนอ่ะ
อืม
get ง่ายเออเข้าเข้าเข้าถึงค่อนข้างง่าย
อืม
แล้วก็น่าจะหาคนที่ไม่ชอบเชอร์รี่ค่อนข้าง
น้อย
เออเออค่อนข้างจะน้อยอะไรเงี้ยค่ะก็เลย
อืม เออ
ก็เลยเอาเชอร์รี่เป็นตัวตั้งต้นว่าเราอยากได้เครื่องดื่มที่แบบว่าเหมือนดูดฟืดเข้าไปแล้วมันเป็นกลิ่นเชอร์รี่หอมๆเตะจมูกอะไรเงี้ย
เออ
แต่มีเนื้อสัมผัสเคี้ยวได้ด้วยนะ
แล้วก็มีเนื้อสัมผัสด้วยใช
เออ แล้วพี่ชมได้พัฒนาสูตรได้ไหมคะ
่
หมายความว่าต้องชิมก่อนว่า อ่า รส
แน่นอนแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหมือนเราก็มีนัดคุยกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อช่วงก่อนหน้านี้ก็เอ่อในช่วงเวลาของการที่จะพยายามช่วยกัน
อืม
develop สูตรอะไรเงี้ยทาง
ค่ะ
OhJuice เขาก็จะส่งเป็นเหมือนเป็นวัตถุดิบที่แบบหลากหลายมากมาให้ที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วก็ลองให้ชมอ่ะเหมือน
อืม
explore ดูว่าเอานี้ผสมอันนี้อันนี้ผสมอันนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าตามภาษาปกติเวลาอยู่ที่บ้านอ่ะก็ก็ทำอยู่แล้ว
อืม อา
เพียงแต่ว่าไม่เคยทำที่เป็นเชอร์รี่นะ
ค่ะ อา
อ่าแต่ปกติก็ที่บ้านก็จะก็จะทำอยู่แล้วเหมือนกับว่าเราไปกินอันเนี้ยที่นี่อร่อยแล้วเราก็เหมือนไปลองหาสูตรในอินเทอร์เน็ต แล้วก็
อืม
ปรับให้มันเข้ากับวัตถุดิบของเราอะไรเงี้ยก็คือชอบทำอยู่แล้ว พอมาเป็นอันนี้ก็ทาง OhJuice ก็ก็เหมือนส่งมามีเชอร์รี่ แล้วก็มีผลไม้อื่น ๆมีนมชนิดต่างๆ
อืม
มีเอ่อพวกอะไรอะ sea moss หรือว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยให้เราแบบเหมือนลองช่วยพัฒนาจนได้
เออ
base ว่า base เนี่ยนอกจากจะมีเชอร์รี่แล้วจะมีผลไม้ชนิดไหนอีกเพราะว่าบางทีผลไม้บางอย่างใส่ไปแล้วมันไม่เข้ากัน
ค่ะ ไม่เข้ากัน อืม
นอกจากไม่เข้ากันแล้วสีก็ไม่สวยด้วยแล้วมันก็จะแบบช้ำเลือดช้ำหนองอะไรเงี้ยไม่น่า
อา <laughs>
เออมันก็ไม่เออมันก็จะแบบไม่ค่อยน่าทานอะไรเงี้ยเราก็ทำไปเรื่อยๆก็เด็กที่บ้านก็วันนั้นก็คือ
เออ
ทุกคนก็ต้องช่วยกินทั้งแก้วที่อร่อยและไม่อร่อยอะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องช่วยกันจนมันได้มาประมาณหนึ่งว่า
เออ
base น่าจะเป็นประมาณนี้นะ ใช้กะทินะ
อืม
ใช้เอ่อ เชอร์รี่มีมะม่วงมีสับปะรดแล้วก็มีกล้วยอะไรเงี้ยค่ะอ่าได้ชิมได้ชิมค่ะก็พอได้
เออ
base ประมาณเนี้ยทางเนี้ยเขาก็จะต้องไปปรับต่อว่าเอ่ออัตราส่วนสำหรับการที่จะมาอยู่ในแก้ว
ยังไงบ้าง
เวลาขายมันจะต้องเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
เออ อย่างนี้กลัวจะโซเอาไหมคะแม่ชมสูตรนี้ทุกสาขาคนจะต้องแห่ต่อคิวไหม
ก็อยากให้เปิดใจมาลองนะคะ เพราะว่าก็ก็ลองผิดลองถูกมาเยอะก็จนคิดว่าอันเนี้ยน่าจะ
อืม
เพราะว่าเขาก็ต้องมีการแบบเหมือน test กันเองด้วยทั้งฝั่งของชมอะไรเงี้ยก็ทั้งคนใกล้ตัวแบบที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยก็เหมือนทาง
อืม ค่ะ
OhJuice แบบก็จะเอามาให้ให้ลองแล้วก็ทางในออฟฟิศเขาเองอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับก็ต้องมีการโหวตกันภายในประมาณนึง
อืม อ๋อ
ก็มันก็บางคนก็ชอบเปรี้ยวนำบางคนก็ชอบหวานนำบางคนอะไรเงี้ยบางคนก็ชอบมันอะไรเงี้ยมันก็นานาจิตตังกันไปแต่ว่าก็หวังว่าอันเนี้ยน่าจะถูกใจ
อ่า อ่า
ที่สุดเนี้ยค่ะ
คนเอออ่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะก็ฝาก OhJuice ด้วยนะคะสำหรับเอ่อสมูทตี้เชอร์รี่ของชมนะคะชื่อเอ่อ
อืม
Material Girl Smoothie อ่านะคะก็ก็ฝากด้วยแล้วก็เอ่อถ้าจะให้ดีก็มาถ่ายรูปที่ร้านด้วยเพราะตอนนี้ช่วงนี้ที่ร้านก็แบบว่าตกแต่งน่ารักแบบเป็นธีมเชอร์รี่ใช่ค่ะมาเช็คอินกันได้ค่ะ
เออ decorate น่ารักเลยอืม ใครอยากเป็น Material Girl ก็ต้องกินตามแม่ชมเนาะ
ก็โน
<laughs> ไม่ปฏิเสธด้วยอ่ะมาที่เรื่องลูกสาวเราหน่อยค่ะเจ๊เกลจะเข้าโรงเรียนแล้วพี่ชม
ค่ะ พูดไปเลยอ่ะ
<laughs> อ้าวทำไมอ่ะ
ก็ประมาณสิงหาปีหน้าใช่ค่ะ
อ่าเป็นเตรียมก่อนใช่ไหมพี่ชม
ใช่ใช่แต่เขาก็แบบเหมือนพร้อมอ่ะเขาอยากไปเพราะว่าเขาก็ไปส่งพี่เขาที่โรงเรียนทุกเช้าอะไรเงี้ยอืมก็จะแบบกลับมาบ้านก็สะพายเป้แล้วก็แม่แกไปโรงเรียนแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ เออ เออ
เอออยากโตอยากแบบอยากโตอยากเหมือนพี่
มีมีคิดภาพไปไหมพี่ชมว่าถ้าเราไปส่งที่โรงเรียนมันจะมี moment แบบประมาณไหนหรือเจ๊เกลเขาจะร่าเริงทิ้งแม่เข้าไปเลย
คือเดาไม่ออกเหมือนกันเดาไม่ออกเหมือนกันแต่ว่าก็โชคดีที่ว่าไปส่งบ่อยเขาก็จะค่อนข้างจะคุ้นเคยกับที่โรงเรียนแล้วก็แบบกับ
อืม
staff กับคุณครูอะไรเงี้ยก็จะแบบมีเห็นหน้ากันมีทักทายกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ก็หวังว่าจะราบรื่นค่ะแต่ก็เด็กมันเป็นอะไรที่มันเดาไม่ได้อืม
ค่ะ อ่า งอแงนี่น่าจะเป็นฝั่งเจ๊เกลหรือเป็นฝั่งแม่คะที่ไปส่ง
ไม่งอแงหรอกแม่ไม่งอแง
<laughs> แม่โอเคเลย happy เข้าโรงเรียน
แม่โอเคอ่ะแม่โอเคค่ะอ่าเพราะกลับมาบ้านยังไงก็ต้องมาสู้กันต่ออยู่ดี
เออ <laughs> อ๋อ
ค่ะก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าชมเห็นแบบเห็นตัวอย่างมาเยอะอะไรเงี้ยบางทีไปสองสามวันแรกเนี่ยคือเดินเข้าไปเลยแบบไม่แบบไม่หันหลังกลับมามองแบบสนุกอะไรเงี้ยแต่พอเขาเริ่มเข้าใจว่าอ๋อมันต้องไปทุกวันว่ะอะไรเงี้ยมันต้อง
อืม <laughs>
เออมันเริ่มแบบว่าเอ้ยฉันต้องทำอย่างนี้ตลอดชีวิตหรออะไรเงี้ย
เออ
เขาก็จะเริ่มแบบก็เห็นมาหลายกรณีค่ะ
อืม moment อะไรที่ทำให้เจ๊เกลเขารู้สึกว่าเขาอยากจะไปโรงเรียนบ้างเพราะอะไรเขาเห็น
ชมว่าเขาก็อยากโตแหละเอออยากโตอ่ะอยากอยากทำได้อยากทำได้เท่าพี่อะไรเงี้ยเออ
อืม ค่ะ กลายเป็นเจ๊ใหญ่ของบ้านไม่ใช่น้องแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
ใช่ใช่ค่ะก็ต้องมีปรับปรามบ้าง
เออ <laughs>
แต่แต่ตอนนี้ เอฟ ซี แอบงงไงว่าเฮ้ยถ้าเจไปโรงเรียนเดี๋ยวจะไม่มีคอนเทนต์นะ
อ่า
เออกลัวไม่มีคอนเทนต์เสพอย่างเงี้ยแม่
ก็ เดี๋ยวเราไปว่ากันหน้างานก็แล้วกัน
<laughs>
ก็แต่จริงๆปกติแม่ก็ไม่ได้ถึงกับขายทุกวันอยู่แล้วนะเพราะว่า เหมือนบางทีเราอยู่กับเขาเราอยู่กับ moment ตรงนั้นน่ะมันมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้คิดเรื่องคอนเทนต์ส่วนมากคอนเทนต์ที่ออกมามันจะเป็นจากจากคนอื่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
ก็ไม่รู้เดี๋ยวดูหน้างานอีกทีนึง
หรือขอไฟล์กล้องวงจรปิดโรงเรียนไหมพี่ชม <laughs> เผื่อมีแบบจังหวะไหนเจ๊เกลสนุกสนุกฮาฮา
ก็จะติดลูกชาวบ้านไงก็จะไม่ได้
ไม่แล้วพอเจเขาไปโรงเรียนแม่จะเหงาไหมกลางวันช่วงช่วงกลางวัน
อืม
ไม่เหงาหรอกค่ะ
หรือว่าเป็นเวลาที่แม่รอคอย
เตรียมโปรแกรมไว้แล้ว
เออก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหงาหรอกเพราะว่า เราก็กลับมาอยู่ด้วยกันทุกวันอะไรเงี้ย weekend เราก็
จอย
ก็ใช่ก็ค่อนข้างจะ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ห่วงตรงนั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าก็
อืม
เอ่อตัวเราก็อาจจะต้องจัดสรร เรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นแต่ว่าก็รับส่งต่อไปก็มันก็จะไล่ๆกับพี่ไปเองอ่ะ
ค่ะ อืมความอืม
พี่พี่เขามี train น้องไหมคะว่าเดี๋ยวเกลต้องไปโรงเรียนเกลต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเตรียมเตรียม
เออ
เตรียมพร้อมยังไง
ก็ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่เขาเห็นเขาเห็นพี่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้ step ว่าเดินเข้าตรงนี้ตืดบัตรตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาจะรู้หมด
อืม อืม มีความสนใจอะไรยังไงบ้างคะพี่ชมของน้องเกลเนี่ยเขามีดูแบบสนใจด้านไหนอะไรยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
ตอนนี้มันก็เหมือนก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะคะเด็กมันก็ explore ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออความชอบเขาก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆแล้วแต่ว่าไปเจออะไรมาอะไรเงี้ยเออไปเสพ
อืม อ๋อก็คือเปลี่ยนตลอด
แล้วแต่ว่าไปเสพอะไรมาใช่
<laughs> ช่วงนั้นอะไรมอมเมา
<laughs> ใช
<laughs>
่
ช่วงนี้เน้นเสพอะไรคะเจ๊เกล
ตอนนี้อะคะก็เขาก็ดูคอนเทนต์กับพี่เขาอะบางทีก็เลยเขาก็เลยอาจจะค่อนข้างจะ
อ่า
โต
เออโตกว่าวัยแล้วก็ไม่ค่อยจะหยิ่งมากอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ก็แบบว่าไม่ได้เปิดเจ้าหยิ่งเปิดอะไรอย่างเงี้ยให้ดูอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
อ๋อเป็นแนวแบบสาวสาวแกร่ง
เออ ใช่ก็จะอย่างนั้นไป
ก็คือจะไม่มี feel เจ้าหญิง
ก็มีนะคือถ้าสมมุติว่า เหมือนจังหวะแบบ มันได้เห็นอะไรเงี้ยเขาก็พร้อมไปเหมือนกันนะด้วยความที่มันเด็กอะไรเงี้ยแต่ว่าสักพักหนึ่งพอพี่กลับมาบ้านก็ยิงกันละอะไรเงี้ย
เออ อ๋อ
เออมันก็จะแบบ
สวิงสวิงหน่อย
ประมาณนั้นใช่ใช่
เออจริงๆพี่ชมมันก็คือรู้ทางรู้แล้วใช่ไหมว่าว่าเวนี้เขาจะแบบตอนนี้เขาจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เขาเจอแบบนี้เดี๋ยวเขาจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะหรือยังเดาทางไม่ถูกเหมือนกัน
คือ ชมว่าต้องสักพักหนึ่งถึงจะเริ่มฉายแววจริงๆว่าเขาชอบไปทางไหนอย่างพี่สายพี่พาตอนนี้ก็ค่อนข้างชัดแล้วว่ายิ่งพอเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ยก็จะเห็นความถนัดอะไรเงี้ยค่ะทั้งในเรื่องเอ่อ
อืม เออ
วิชาที่แบบว่าเอ้ยคนนี้ถนัดอันนี้คนนี้ถนัดอันนี้หรือว่า
อืม อ่า
ความชอบกีฬาศิลปะหรือว่า
อืม
ค่ะ
พอเจ๊เกว่าต้องให้เอ็กซ์โปไปก่อน
ใช่ ค่ะแต่ตอนนี้ก็เหมือนพี่ทำอะไรก็อยากทำใช่อยากไปเทควันโดอยาก
อืม ทำตาม โอ้โห
เอ่ออยากไปเตะบอลอยากไปเล่นบาสอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่มีพูดว่าอยากเรียนบัลเล่ต์เนี่ยไม่มี
อ่า
ไม่มี
ไม่มี
บ่อยๆเลยเหรอ บอย
ก็เขาไม่มีตัวอย่าง มันไม่มีตัวอย่าง
อ๋อ
แต่เห็นจากการออกงานใหญ่ก็คือดูน้องน่าจะมีแววทางนี้พอสมควร
อืม
ตา
เออ
enjoy กับการ entertain ผู้คนมาก
จอยรับบีเก่ง
คือชมว่าเขา เหมือนเขาไปกับเราตลอด อืมไปกับเราตลอด แล้วก็ เอ่อเจอคนเยอะ แล้วก็เหมือนทุกคนที่แบบอยู่รอบๆเราก็น่ารักไงเขาเรียกว่าเหมือนให้ความมั่นใจเขาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยค่อนข้างจะบูสต์เรื่อง
อืม อืมอืม
เรื่องความมั่นใจ อืม
moment ที่เขาแบบ entertain แฟนคลับนี่คือก็เกิดขึ้นเองใช่ไหมพี่ชม
เอาจริงๆอะป้าเจี๊ยบก็มีมีแอบแบบ
อ่าสอน
แอบแอบสอนแอบ train แต่ชมอะไม่เคยมีนะว่า
อ๋อ เออเออ
ทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ยแต่ป้าเจี๊ยบเขาจะชอบแบบ เออเขาก็จะเหมือน
ใส่ข้อมูลใส่ข้อมูล
จะใส่ข้อมูลใช่
<chuckles>
คือที่บ้านชมมันจะเป็นระบบแบบ เหมือน เราไม่ได้มีพี่เลี้ยงแบบ one on one อะ
ค่ะ
เออก็คือจะมี มีคนที่พี่ๆที่ทำงานในบ้าน แล้วก็มีป้าเจี๊ยบที่ช่วยชมดูแลน้องทั้งสามคน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นบางทีก็มันสวมหมวก หลายใบอะไรเงี้ยเออบางทีจะไปซื้อของเข้าบ้านจะไปช้อปปิ้งจะไปซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยก็ต้องกระเตงเจ๊เกลไปด้วย
อืม อืม อ่า
แม่ไปทำงานแม่ไปออกกำลังกายป้าก็ต้องกระเตงเจ๊ไปด้วยอะไรเงี้ยก่อนจะลงจากรถก็แบบ
เออ
เจอแฟนคลับต้องยกมือว่าต้องอะไรต้องให้เขาถ่ายรูปนะต้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาก็จะแบบ train
เออแต่พี่ชมเป็น
เออ
ตาก็คือป้า
ปะ
ใช
เจี๊ย่บอีกหนึ่งคนต้องให้เครดิตเลยเนาะไม่ชมเนาะ
ใช่ เป็นเจ้าของค่าย
แต่พี่ชมเป็นแบบ
<laughs> จริงๆคือผู้บริหารใหญ่คือป้าเจี๊ยบ
ผู้บริหารใหญ่
เป็นอีกหน่อยเป็นเจ้าของโมเดลลิ่ง
<laughs> ใช่
แต่
ก็จะ
จากจากคลิปคลิปทั้งหมดทั้งมวลงานที่ผ่านมาคือคนก็ชื่นชมน้องว่าน้องแบบ
เออ น่ารักเอาอยู่
เออออกงานได้นะเอาอยู่ช่วยแม่ทำงานได้แล้วอะไร
อ่า
ก็ชมว่าเขาเขาเข้าใจคำว่าทำงานประมาณหนึ่งชมว่าเขาเข้าใจคำว่าแบบว่า
เออ
เหมือนเราก็บีบมาว่าวันนี้มาทำงานนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า เราก็จะพยายามควบคุมแบบปัจจัยอื่นๆสิ่งแวดล้อมอื่นๆให้มันแบบให้เขา enjoy ในนั้นให้ให้ได้มากที่สุดเช่นว่าหลับมาให้พอแล้วก็เราก็อาจจะต้องดิวกับเจ้าภาพว่า
อืม อืม
เรา standby ได้ไม่นาน
อืมอืม
เออเพราะว่าเราคือต้องก่อน ก่อนขึ้นเวทีจริงๆเพราะว่าเด็กเขาไม่รู้จักการ
ค่ะ
ประหยัด energy
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นพอเขามาถึงอ่ะทุกคนก็อยากมาหาเขาอยากมาเล่นกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะหมดพลังงานตรงนั้นเขาอะไปแล้วอ่ะแบบครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เออก็
เออ เออเออ
ก็จะพยายามคือเราก็สอนเขาด้วยว่าเออมาทำงานนะแต่ว่าเราก็ต้องเหมือนให้ผู้ใหญ่อ่ะ
อืม ช่วยด้วย
ช่วยทำความเข้าใจด้วยใช่
เออ
ก็อธิบายนะแต่ชมว่าเขาก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องเรื่องเงินเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็รู้ว่า
อืม <chuckles>
เขาก็รู้ว่าทำงานเราเขาได้เงิน
เราจะได้เงิน อืม
ถามจริงๆมีมีคิวอีกเยอะไหมพี่ชมที่แบบอยากจะให้ออกอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเกลกับพี่ชมออกงาน
อืม
คนรุมคนแน่น
อืม
ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เยอะถล่มทลายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
มีมีมาเรื่อย
แล้วพี่ชมรู้คำตอบนี้หรือยังคะรู้ไหมใครฆ่าอารยาตอนนี้
ตอนนี้
ชาวเน็ตเขาได้คำตอบแล้วว่าอาบิเกล
อาบิ
ๆพอจะทราบพอจะทราบ
อาบิเกลฆ่าอะไรอย่าง
ใช่ก็พอจะทราบ
เออแต่ว่าก็เช็ค feedback อยู่ใช่ไหมพี่ชม
ก็เห็นอยู่บ้างเห็นอยู่บ้าง แล้วก็ก็รู้สึกว่า เดี๋ยวเนี้ย คือเราอ่ะก็ เราก็รู้นะว่าเวลาเราไปไหนมาไหน feedback คนที่เข้าหาเราอะไรเงี้ยมันประมาณไหน
อืม
แต่ว่าก็รู้สึกว่าช่วงเนี้ยแม้แต่เราไปคนเดียวเลยอ่ะคนก็จะแบบว่าเออตื่นเต้นมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ถามหาเกลอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม อ่า ทุกงานคือจะต้องมีอาบิเกลมาก่อนเลย
ใช่ก็ถามว่าน้องมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมเมื่อกี้คนปั่นน้ำยังถามเลยน้อง
เออ
เอามา
มาหรือเปล่า
แต่วันนี้เจ๊เกลก็คือ
นอนพักค่ะ
นอน
ค่ะ
คุณแม่
พัก
คุณแม่มีเคล็ดลับยังไงในการออกพาลูกออกงาน เพราะหลาย ๆ คนก็อยากพาลูกออกงานมารับงานแบบนี้เหมือนแม่เหมือนกัน ส่วนตัวคุณแม่อะให้มันรอดให้มัน
เออ train train ยังไงบีฟยังไงเออ
มี train ยังไงต้องมันยังไงกัน
เทรนยังไงเหรอ
สรุปแม่ไม่ได้ train ป้าเจี๊ยบ train
เป็นเอง
ก็ให้นอนหลับมา
อืม
นอนหลับมาให้พอแล้วก็คือจริงๆชมว่าเขาด้วยความที่เขาแบบไปกับชมทุกที่อะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าใจว่าเขาก็จะเห็นเห็นแม่ทำงานเห็นอะไร
อืม
เออเขาก็ก็เข้าใจอะว่ามันแบบเออมันคืออะไรอืม
อืม โอเคเนาะโอเคขอบคุณค่ะพี่ชม
ค่ะ
อ่า
จะได้แล้ว
ผมมาแม่เปิด
ใช่แม่ต้องรวบ
พอลมมา
แม่ต้องหันมาฝั่งนี้เออแม่ฝั่งนี้อ่าหนึ่งสอง